สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่สุดเดือดโค้ชทีมชาติไทยเปิดใจหมดเปลือกทำไมถึงเอาชนะคูเวตไม่ได้เราโดนโกงโค้ชเซซ่ากุนซือของฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับสับหลังจบเกมเละเลยนะฮะโดยการเล่นของลูกทีมที่ถูกจำกัดด้วยการตัดสินของกรรมการมันโกงกันชัดๆและจบเกมของศึก เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสอง โดยทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติคูเวตไป สองสอง โดยคาร์ลอสเซซ่ากุนซือทีมชาติไทยนะฮะกล่าวว่าเป็นแมตช์ที่ชาติอาหรับลงเตะแต่สองผู้ตัดสินที่เป่ามาจากอาหรับทั้งคู่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงจัดชุดผู้เล่นผู้ตัดสินมาได้อย่างนี้ทั้งสองทีมเล่นกันได้ดีมากสู้กันอย่างสนุกคูเวตเองก็มีเกมที่ดีเราเองก็เช่นเดียวกันแต่ทั้งนี้เราก็ถูกจำกัดในการเล่นทำให้ไม่สามารถเล่นได้อย่างอิสระต้องเล่นอย่างระมัดระวังเพราะการตัดสินของผู้ตัดสินนะครับ เรียกได้ว่าเกมนี้นะฮะโอ้โหเป็นที่กังขากันเลยนะครับกรรมการนะฮะมาจากชาติอาหรับเหมือนกันนะครับซึ่งก็ตรงนี้ต้องมีคำตอบให้แล้วนะครับทำไมถึงเป็นเช่นนี้นะฮะในการแข่งขันในครั้งนี้ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสอง นะครับโดยสำหรับโปรแกรมทีมชาติไทยของเรานัดต่อไปจะพบกับทีมชาติโอมานในวันที่หนึ่งตุลาคมตามเวลาประเทศไทยก็คือสามทุ่มตรงนะฮะ อย่างเป็นทางการประกาศฟีฟ่าแรงกิ้งใหม่ทีมชาติไทยประจำเดือนกันยายน สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าประกาศอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งโลกล่าสุดนะครับประจำวันที่ยี่สิบเก้าในเดือนกันยายนปรากฏว่าทีมชาติไทยอันดับไม่ขยับนะครับยังคงรั้งอันดับที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดของโลกโดยมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนส่วนเวียดนามนะครับภายใต้การนำทัพของปาร์คฮังซอเก็บชัยชนะรวดเหนือสิงคโปร์อินเดียขยับขึ้นไปรั้งที่เก้าสิบหกของโลกโดยมี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนส่วนอินโดนีเซียครับของซินแตยังที่คว้าชัยชนะเหนือกุโรเซาทีมอันดับแปดสิบสี่ของโลกทั้งสองนัดอันดับพุ่งขึ้นสามอันดับไปรั้งอันดับโลกอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองของโลก โดยมี หนึ่งพันสามสิบสี่ คะแนนในขณะที่มาเลเซียนะครับที่ร่วมวงแข่งขันคิงคัพ สองพันยี่สิบสอง กับทีมชาติไทยจากการเสมอกับทีมชาติไทย และเตนิแดดแอนด์โตเบโกพวกเขาก็ขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับรั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดของโลกโดยมี หนึ่งพันหกสิบ คะแนนนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โหเราไม่ได้แชมป์นะครับคะแนนเลยไม่ขยับนะครับท่านผู้ชมก็อยู่อันดับเดิมนะฮะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดของโลกก็ยังตามหลังเวียดนามอยู่เช่นเคยนะฮะในย่านอาเซียน ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามหลังเห็นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยถล่มยับทีมชาติเกาหลีใต้ คอมเมนต์ที่หนึ่งเป็นชัยชนะที่คู่ควรแล้วสำหรับไทยแลนด์คอมเมนต์ที่สองเมื่อไรเราจะแข็งแกร่งเหมือนกับไทยฉันอยากเห็นเวียดนามไปเล่นในรายการชิงแชมป์โลกบ้าง คอมเมนต์ที่สามเขาบอกตามตรงนะไทยสุดยอดมากๆคอมเมนต์ที่สี่ขอแสดงความยินดีกับทีมสาวไทยอีกด้วยเป็นการเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจเร้าใจมากคอมเมนต์ที่ห้าทีมชาติไทยสู้ด้วยสปิริตพวกเธอแสดงถึงความเป็นนักสู้คอมเมนต์ที่หกหากเวียดนามเจอไทยก็คงจะแพ้เช่นเดียวกับเกาหลีใต้คอมเมนต์ที่เจ็ดทีมชาติไทยแข็งแกร่งเกินไปที่เวียดนามจะสู้ได้คอมเมนต์ที่แปดฉันยังคงเชียร์เวียดนามต่อไปจนกว่าเราจะได้ไปชิงแชมป์โลกคอมเมนต์ที่เก้าไทยเล่นได้อย่างแข็งแกร่งคอมเมนต์ที่สิบเวียดนามก็คงจะแพ้หากต้องเจอกับทีมชาติไทยณตอนนี้คอมเมนต์ที่สิบเอ็ดทีมชาติไทยมักจะทำผลงานได้ดีเมื่อเจอกับทีมใหญ่คอมเมนต์ที่สิบสองทีมชาติไทยมีประสบการณ์อย่างมากมายจึงไม่แปลกใจเลยที่พวกเธอจะแข็งแกร่งกว่าเวียดนามคอมเมนต์ที่สิบสามหวังว่าในแมตช์ต่อไปไทยจะเอาชนะโดมินิกันได้คอมเมนต์ที่สิบสี่ไทยสุดยอดเอาชนะได้ถึงสามแมตช์ในรายการระดับโลกคอมเมนต์ที่สิบห้าการแข่งขันในวันนี้ไทยเล่นได้อย่างกล้าหาญและชาญฉลาดคอมเมนต์สุดท้ายนะฮะเกาหลีใต้ไม่สามารถจะสู้กับทีมสาวไทยได้เลยจริงๆเรียกได้ว่ายอมแล้วนะฮะสำหรับทางฝั่งของเวียดนามนะครับซึ่งตอนนี้เห็นได้ชัดเจนเรานะครับก้าวไปข้างหน้ามากกว่านะครับตอนนี้เราเป็นระดับโลกนะฮะไม่ใช่ระดับอาเซียนแล้วนะจ๊ะ สะเทือนเวทีโลกอันดับตารางคะแนนทีมชาติไทยหลังถล่มยับทีมชาติเกาหลีใต้ ทีมสาวไทยเจ๋งของจริงทีมสาวไทยขึ้นฟอร์มเก่งนะครับไล่อัดเอาชนะทีมชาติโครเอเชียไปถึง สามศูนย์ ต่อด้วยการถล่มยับทีมชาติเกาหลีใต้ไป สามศูนย์ เซตเหมือนกันในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง โดยอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดของกลุ่ม บี ทีมชาติไทยของเราบนเวทีโลกหลังผ่านการแข่งขันไปแล้ว สี่ แมตช์จากการที่ทีมสาวไทยถล่มเอาชนะโครเอเชียต่อด้วยการถล่มเอาชนะเกาหลีใต้ ตอนนี้ทีมชาติไทยของเรานะครับ อันดับพุ่งไปอยู่อันดับที่สองของกลุ่มโดยแข่งสี่ชนะสามแพ้หนึ่งมีแปดคะแนนโอกาสเข้ารอบสดใสเหลือเกิน โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยของเรานะครับจะพบกับทีมชาติโดมินิกันในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดสี่ห้า นาฬิกาที่เมืองดากัสประเทศโปแลนด์นะฮะเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยด้วย อิเอนากะและชนาทิพย์ไม่ต้องปรับตัวแค่เล่นให้เป็นของตัวของตัวเองนรุกตัวเก่าของฟอนตเร่แนะจอมทัพชาวไทยในการเรียกฟอร์มเก่งอีกครั้ง อากิโร อิเอนากะนะครับปีกตัวเก่งของคาวาซากิฟอนตเร่เผยสิ่งที่จะช่วยยกระดับฟอร์มการเล่นของชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทยได้โดยแข้งในวัย สามสิบหก ปีได้เปิดเผยว่าผมไม่คิดว่าชนาธิปจำเป็นจะต้องปรับตัวเองให้เข้ากับทีมและคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชนา ก็คือการเล่นเหมือนตนเองให้มากที่สุด มันคงจะดีสำหรับเขาที่จะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางมากขึ้นเรารู้ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมดังนั้นเขาจะสามารถเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางมากขึ้นและก้าวมากขึ้นในสนามผมคิดว่าเขาจะสามารถไปถึงระดับที่สูงขึ้นที่เขาต้องการไปให้ถึงได้โดยสำหรับชนาธิปสงกระสินนะครับได้เดินทางกลับไปยังประเทศญี่ปุ่นแล้วและเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อฉีกขาดประมาณถึงสามสัปดาห์จากการเข้าร่วมทัพช้างศึกทีมชาติไทยเมื่อช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมานะครับ เราปิดท้ายกันข่าวมวยกันบ้างนะครับเสี่ยโบ๊ทแขวะชาตรี ซี เอ โอ วัน เพชรยินดีขวางหูขวางตามานานแล้ว หลังจบไฟชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทในศึกวันหนึ่งหกหนึ่งคู่เอกตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเอาชนะคะแนนเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ไปแบบเอกฉันท์และก้าวขึ้นบัลลังก์แชมป์โลกคนใหม่ของวันเดอะแชมเปี้ยนชิพได้สำเร็จนะครับล่าสุดเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวรชิตรัตนวงศ์เจ้าของค่ายเพชรยินดีและโปรโมเตอร์มวยชื่อดังก็ได้มีการวิดีโอคอลไปหาเพชรมรกตหลังพ่ายแพ้ในไฟต์ดังกล่าวพร้อมแสดงความยินดีกับตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมอย่างไรก็ตามยังโปรยวลีเด็ดให้กับชาตรีสิทธิยอดธง ซี อี โอ ของวันแชมเปี้ยนชิพว่าเด็กในสังกัดของตนอยู่ขวางหูขวางตามานานแล้วหลังจากนี้ต่อไปก็สบายใจกันเสียที กูภูมิใจในตัวมึงนะวินกลับมาสู้กันใหม่มึงต่อยได้ดีมากๆไม่เสียชื่อเพชรยินดีผมยินดีกับตะวันฉายจากใจจริงน้องทำหน้าที่ได้สุดยอดมากๆครับเสี่ยโบ๊ทกล่าวและก็ขอแสดงความยินดีกับคุณชาตรีในที่สุดก็เอาเข็มขัดแชมป์จากเพชรมรกตไปจนหมดเพชรยินดีอยู่ขวางหูขวางตามานานแล้วครับหลังจากนี้เราทั้งคู่จะได้สบายใจกันสักทีเจ้าของค่ายเพชรยินดีกล่าวทิ้งท้ายเวลานี้ไม่มีนักมวยจากค่ายเพชรยินดีที่ครองเข็มขัดแชมป์โลกในเวทีมวยวันแชมเปี้ยนชิพอีกต่อไปหลังจากที่ก่อนในนี้ กัปตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ก็เสียแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งให้กับฮิโรกิอากิโมโตะจากญี่ปุ่นในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับโอ้โห ก็เรียกได้ว่ามันจริงๆนะครับมวยเมื่อคืนนี้นะฮะถ้าหากใครได้ดูก็ไปชมไฮไลท์ย้อนหลังได้นะครับที่ช่องไทยฟุตบอลนิวนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับสรุปข่าววอลเลย์บอลแล้วก็สรุปข่าวมวยนะฮะเอาหมดเลยนะครับที่เป็นกีฬาชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ